นิทานเรื่องป่าแห่งเสียงกระซิบ นิทานเรื่องสัตว์ในเทพนิยาย บทที่1จุดเริ่มต้นแห่งการผจญภัย การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในดินแดนอันถูกลืมเลือน มีป่าลึกลับชื่อ ป่าแห่งเสียงกระซิบ ป่านี้ไม่ใช่ป่าธรรมดาเลย เพราะที่นี่ต้นไม้สามารถพูดได้ แม่น้ำก็ร้องเพลงกล่อมเด็ก และสิ่งมีชีวิตในเทพนิยายได้เดินเล่นอย่างอิสระ ท้องฟ้าข้างบนปกคลุมด้วยแสงสีทไวไลท์ตลอดเวลา และดาวพร่างพราวเหมือนเครื่องประดับระยิบระยับ ในป่าแห่งนี้มีสัตว์ในเทพนิยายตัวหนึ่งชื่อแอลริก ม้าปีกใหญ่ หรือกริฟฟอนหนุ่มที่ภูมิใจในตัวเอง ขนปีกสีทองของเขาส่องประกายเจิดจ้าเมื่อแสงทไวไลท์สาดส่อง และปีกของเขา